อาจารย์นะครับอยากให้อาจารย์แนะนำตัวเองคร่าวๆครับว่าอาจารย์เป็นใครแล้วก็ตอนนี้ ดำรงตำแหน่งอะไรอยู่ครับ
ครับผม ชื่อ ทรงจิตบุญลาภเป็นอาจารย์ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ แต่ว่าปัจจุบันนี้เกษียณอายุราชการมาแล้ว7 ปี แต่งานสอน ก็ยังไม่ได้เกษียณก็ยังต้องสอนนักศึกษาอยู่ และก็สอนอยู่ ในศูนย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครหลายที่ นะ วิชาที่ผมสอนก็คือ วิชาพัฒนาชุมชนหรือสาย สังคมศาสตร์ พื้นฐานของผมเป็นนักคณิตศาสตร์ ปริญญาตรีผมคณิตศาสตร์ผมสอนคณิตศาสตร์อยู่10 กว่าปี และเสร็จแล้วก็ได้ มาสนใจเรื่องของ ทางสังคม ก็เลยศึกษาทางด้านสังคม มาเรียนต่อปริญญา โทพัฒนาสังคมที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พัฒนาสังคมก็เลยย้ายจากอุบลมาสอนพัฒนา ชุมชน ที่นี่ ในคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ ก็ ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 นะจนกระทั่งปัจจุบันนี้เกษียณแล้วนะ
ครับ
นี่ก็ ในประวัติความเป็นมาของผมครับ
ครับ ครับแล้ว ทางเราทราบว่าอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่ศึกษาทฤษฎีแนวคิดสังคมศาสตร์ของทางเกาหลีเหนือนะครับอยากจะถามอาจารย์ว่าเพราะอะไรเหตุใดถึงทำให้อาจารย์สนใจ ที่จะศึกษาแนวคิดนี้ครับ
ผมศึกษาทั่วโลกไม่ใช่ศึกษาเฉพาะเกาหลีเหนือ โดยเฉพาะเกาหลีเหนือที่ว่าจูเช่ไอเดียนี่ผมมาศึกษาเมื่อครับ10
ครับ
กว่าปีหลังนี่เอง
ครับ
เมื่อก่อนผมก็ศึกษาความเป็นสังคมทฤษฎีทางสังคมทั้งหมดทั้งโลก
ครับ
ไม่ว่าจะมาร์กเลนินเหมาเจ๋อตุง เชกูวาร่าเรียกว่าทางสังคม ทฤษฎีทางสังคมของโลกก็ศึกษาทั้งหมด
ครับ
แม้กระทั่งทางเกาหลีใต้ ผมก็ได้ไปศึกษาไปฝึกอบรมที่แซมาอึนอุนดงของเกาหลีใต้เมื่อปี
ครับ
2527
ครับ
เคยไปศึกษา แล้วก็ แต่ว่าหลังจากที่ ศึกษาที่อื่นๆที่มีโอกาส ก็ปรากฏว่าอีกอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปศึกษาเกาหลีใต้ไปศึกษาแล้ว น่าจะต้องไปดูเกาหลีเหนือบ้าง
ครับ
มันเป็นอย่างไรก็เลยได้มีโอกาสได้ไป
ครับ ครับ
ที่เกาหลี เหนือไปศึกษาจูเช่ไอเดีย study ไปรอบแรกไปกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ
ที่ผม เรียนจบที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีคณะครูอาจารย์
ครับ
จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไป ผมก็เลยถือโอกาสได้ไปด้วยตั้งแต่ปีนั้น
ครับ อืม อืม
2000 ครับ
อืม ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทราบว่ามีการรวมกลุ่ม หรือว่าคนที่สนใจในแนวเดียวกันเนี่ยเข้ามาร่วมมันเริ่มต้นมาอย่างไรครับอาจารย์ครับ
หลังจากที่ผมไปเห็นของเกาหลีเหนือแล้วนี่ก็ปรากฏว่าโอ้ มาครั้งเดียวไม่พอ จะต้องไปอีกต้องไปศึกษาอีก ประทับใจในความเป็นของ ประเทศเกาหลีเหนือของเขาว่า มันอยู่ เรียกว่าสุขสงบสุขสบาย ผมไปทั้งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นี่ผมมักจะสรุปสั้นๆให้กับเพื่อนฝูงที่อยากจะรู้จักว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันยังไงต่างกันยังไง ผมก็บอกว่า ถ้าไปเกาหลีเหนือนี่เหมือนเราไปวัดป่า ซึ่งร่มรื่นสงบน่าปฏิบัติธรรมน่าเรียกว่าจิตสงบดี แต่ถ้าไปเกาหลีใต้ก็เหมือนไปวัดเบญจมบพิตรซึ่งก็เป็น
ครับ
สวยงามอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อันหนึ่งสวยจากคนสร้าง
ครับ
แต่อันหนึ่งสวยโดยธรรมชาตินี่คือข้อแตกต่างที่
อืม
สรุปชัดๆแต่ในแง่ของว่าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ในภาพอันนี้นี่ที่ผมว่าที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ
หลังจากที่ผมได้ไปศึกษา ที่ เมื่อก่อน มันเป็นสถาบันจูเช่ไอเดียโดยเฉพาะผมไปศึกษาที่นั่นและก็เรียนผมซื้อหนังสือทุกเล่มของเกาหลีเหนือ ที่เป็นภาษาอังกฤษซื้อทุกเล่ม และก็เพื่อที่จะมาศึกษาเรียนรู้ และก็พอปีต่อไปผมก็ไปอีก
ครับ
ไปศึกษาเรียนรู้
ครับ
และก็ ไม่สิ้นสุดของการอยากจะรู้
ครับ
และก็ไม่ใช่เพียงรู้ตาม ทฤษฎี
ครับ
ที่เป็นเหมาอิสที่เป็น ของเลนินของมาร์กนั่นเป็นเพียงแค่เราได้อ่าน
ครับ
แนวคิดทฤษฎีแต่ เมื่อเวลาที่ไปเกาหลีเหนือนี่ก็ปรากฏว่า จูเช่ Idea Study เป็นรวม แนวคิดทางสังคมนิยมของทั้งหมด ของ ทั้งของตะวันตกและตะวันออก
ครับ
เดี๋ยวนี้ที่ คิมอิลซุงสแควร์เนี่ยก็ยังมีรูป มาร์ก รูปเลนินเขายังนับถืออยู่
ครับ ครับ
ว่านี่เขาได้ไอเดียมาจากอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจูเช่ไอเดียนี่โดยคิมอิลซุง
อืม
ผู้นำมันยิ่งใหญ่นี่ ได้ ศึกษาเรียนรู้แนวสังคมนิยมเนี่ย
ครับ
ทั่วโลกรวมทั้งเอาเหมาอิสเข้าไปด้วยทั้งโฮจิมินห์เข้าไปด้วยทั้งเรียกว่าทั้งตะวันออกตะวันตก
ครับ
และก็ผนวกเข้ากับพุทธศาสนาและก็ ขงจื้อและก็ชินโตรวมเอาแทบทุกศาสนา
ครับ
มาผสมผสานออกมาเป็น จูเช่ไอเดีย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นแนวคิดของจูเช่ไอเดียจึงศึกษาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและก็พอไปดูทีหลังก็จะไปดูว่าแล้วก็แนวคิดอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เขาทำได้อย่างไรก็ไปดูบทปฏิบัติบทพัฒนาเพราะฉะนั้นในแง่ของการไปดูศึกษาหน้าที่ตรงนี้จึงดูจากนามธรรมสู่รูปธรรมได้เห็นที่ชัดเจน
อืม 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 ครับอาจารย์เข้าไปได้ยังไงในเมื่อเขาบอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ยปิดประเทศ ไม่ให้ใครเข้าประเทศง่ายๆแล้วทำยังไงกลุ่มนี้กลุ่มของเราเนี่ยถึงเข้าไปได้ครับอาจารย์ครับ
นั่นเป็นคำข้อกล่าวหาของคน
ครับ
กลุ่มหนึ่งหรือของประเทศกลุ่มหนึ่งหรือของค่ายหนึ่งที่ไม่อยากให้
อืม ครับ
คนทั้งโลกได้ไป รู้จัก เกาหลีเหนือ
อืม
ถ้าหากว่าไปรู้จักเกาหลีเหนือแล้วก็จะมาพูดที่แบบตรงกันข้ามกับที่มีข่าวโดยทั่วไป
อืม
ที่สื่อต่างๆพยายามเสนออยู่
ครับ
สื่อระดับโลกไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ CNN Reuters หรือนักข่าว ของสายตะวันตกโดยเฉพาะสายอเมริกาเนี่ยนี่ชัดเจนกล่าวหานะเยอะเพราะฉะนั้นก็ สร้างสถานการณ์เพื่อที่จะบอกว่าเขาปิดประเทศไม่ให้เข้า นะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่า
อืม
แต่ละปีคนที่ไปร่วมกิจกรรมของประเทศนี้นี่นะ เป็นร้อยร้อยประเทศ
อืม
เวลาผมไปสัมมนาโลก ในแง่ของแนวของ Independent หรือ Peace ของโลกเนี่ยนะ อย่างน้อยที่สุดผู้ที่ไปใน World Conference เนี่ยนะอย่าง หลังสุดนี่ก็ไปที่ของศรีลังกา World Conference ที่อินเดียก็มีอย่างน้อยที่สุดที่สามารถไปได้ก็ 40-50 ประเทศ
อืม
แล้วไปเกาหลีไปที่เกาหลี ก็เช่นกัน
อืม
แล้วก็ในแง่ของว่ามีส่งนักศึกษาส่งผู้ไปเยี่ยมเยียนอะไรต่างๆเป็น 130 ประเทศ
คือเราไม่รู้ จริงๆเขาต้อนรับ
อ้าวแน่นอนเขาก็ต้อนรับเป็นเหมือนประเทศโดยทั่วไปแต่ว่า
อืม อืม
ก็อย่างว่านะก็เรียกว่าของคนละค่าย
อืม
แข่งกันก็ต้องถือว่าไม่อยากให้ คนทั่วไปไปเห็น
ครับ
สิ่งที่ตัวเอง
ครับ
ว่าอย่างเป็นตรงกันข้ามที่ไม่เหมือนกันในลักษณะทำนองนี้ครับ
ครับ ครับโอเคแล้วส่วนในกลุ่มหรือว่าองค์กรที่จัดตั้งระหว่างไทยกับเกาหลีเนี่ยตอนนี้มีกี่องค์กรครับแล้วก็มีใครบ้างที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในองค์กรบ้าง
ใน องค์กรที่ เราจัดตั้งกันขึ้นมานี่ จริงๆแล้วนี่ผม เป็นองค์กรหลักในแง่ของทาง Juche Idea Study ผมเป็น chairman ผมเป็นประธาน นะตั้งขึ้นได้เมื่อสัก 7-8 ปีที่แล้วแต่ก่อนหน้านี้เขาก็มีสมาคมมิตรภาพมาก่อน ซึ่งสมาคมมิตรภาพเนี่ยก็ก่อนนี้กับคุณปรีชาเดี๋ยวนี้เสียชีวิตไปแล้วเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ของไทยรัฐสมัยก่อนนี่ไทยรัฐจะเชิญกายกรรมเปียงยางมาทุกปี
อืม
เป็นที่เลื่องลือว่ากายกรรมเปียงยางเปียงยางเพราะฉะนั้นของไทยรัฐนะเชิญมาโดยตลอดแต่หลังจากที่คุณกำพลเสียชีวิตไปแล้วในการเชิญกายกรรมเปียงยางมานี่ก็ลดลงเพราะฉะนั้นสมาคมมิตรภาพก็มีกิจกรรม
อืม อืม
ลดน้อยถอยลง นะ
อืม
และก็ ผมเองเห็นว่าอยากจะให้ คนอื่นๆได้มีโอกาสได้เรียนรู้ประเทศเกาหลีเหนือหรือเรียกว่า DPRK นี่มากขึ้นผมก็เลยจัดตั้ง Juche Idea Study of Thailand หรือเรียกสั้นๆว่าจีซอดซึ่ง ผมได้ชักชวนเพื่อนฝูงครูอาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆทั้ง เหนือ ทั้งอีสานทั้งใต้และทั้งภาคกลางนี่ เกือบ ในช่วงระยะ10 กว่าปีนี่ ประมาณสักเป็นร้อยคนที่จะต้องไปศึกษาแต่ละปีแต่ทุกครั้งที่ไปนี่
อืม อืม
ผมก็จะไปด้วยเสมอ นะเพราะว่าผมก็จะได้ให้ได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผมเองก็อยากเรียนรู้เพิ่มเติมไปด้วยและขณะเดียวกัน
อืมครับ
นักพวกครูอาจารย์เหล่านี้ก็ได้เป็นนักวิจัย
ครับ
ถือว่าเป็นไปค้นคว้าไปทำงานวิจัยด้วยและก็กลับมาเพื่อที่จะมาเผยแพร่
ครับ
แนวคิดเผยแพร่ทฤษฎีทางสังคมอันนี้ให้กับนักศึกษา
ครับ ครับ
และก็องค์กรอันที่สองนี่ก็คือสมาคมมิตรภาพที่ว่านั้นที่ตั้งโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดิมปัจจุบันนี้ มีดร.ไฉนเลาะเงินที่อยู่ที่นี่เป็นอาจารย์ที่นี่แหละเป็นประธานนะและก็มีคุณ ศศินัน
ครับ
นะหรือกระแต
ครับ
นี่เป็นรองประธาน
ครับ
ของ มาสมาคมมิตรภาพ
ครับ
ไทยเกาหลี
ครับ
ครับนั่นเป็นสององค์กร ส่วนองค์กรที่3เลยก็คือในนามของมหาวิทยาลัย ราชภัฏพระนคร และก็ ถือได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ ครูอาจารย์ไปมากที่สุด